ได้แต้ม
แลกเสิร์ฟแลกข้ามนะครับคู่นี้ครับน้องกิ่งภูเวียงครับแลกข้ามหัวแปรกับโอ๊ต ไร้ข้อนะครับ
กีฬาพร้อม
สกอร์ครับภูเวียงนำอยู่ครับ 3-1นะครับฝั่งนู้นก็เป็นตั้มภูพานนะครับยก
3-1 เป็นส่ง
เกมเสิร์ฟของโอ๊ตบ้างครับ
กีฬาพร้อม 1-3
1-3ครับ ไล่หน้าขวามาครับแบ็คเสียหลักครับพี่พร
ได้แต้ม
ขยับแต้มเหมือนกันครับ2-3ครับ
กีฬาพร้อม 2-3
จะตัดหยอดครับเอาเปิดไม่ออก ครับติดตั้มครับ แต้มไหมหยอดครับ แปรหยอดคืนครับตั้มตักหลังเท้าขึ้นมาครับดูโอ๊ต หน้าขวาติดเกี่ยวครับ หล่นไปครับ โอ๊ต กระแทกมาติดเกี่ยวครับหล่นไปครับโอ้โหดอกนี้ครับนานเหลือเกิน โอ้โหหยอดฝั่งตัวเองนะครับเปลี่ยนทรงครับ
3-2
3-2พลิกเน็ตไปครับ ดูครับต่ำดันมาครับห่างแล้ว
แล้วก็ออกได้แต้ม
เป็นแต้มของภูเวียงนะครับ
กีฬาพร้อม 4-2
4-2ครับตั้ม ดันมาครับ ติดเกี่ยวครับ เอาครับต้องแก้ไปก่อนครับแม่แก้ไม่ข้ามครับเปลี่ยนทรงครับ
เป็นส่ง กีฬาพร้อม 2-4
2-4ครับ ครับแบ็คดันไปครับ โอ้โหมงลูกนี้ครับ ล้นมาครับเอามาครับ
ไม่ดีเป็นส่ง
เปลี่ยนส่งครับ 4-2ครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนส่งครับ
กีฬาพร้อม 2-4
2-4ครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนส่งครับ
4-2
4-2ครับเกมเสิร์ฟกิ่งครับ โอ้เปิดหัวครับตั้มโรยมาห่างแล้วห่างครับ กระแทกมาหลังครับ
ได้แต้ม
ขยับอีกแต้มครับภูเวียงครับ5-2ครับ
กีฬาพร้อม5-2
ฝั่งนู้นจับคู่เฉพาะกิจครับ มาครับดูครับตั้ม
ได้แต้ม
โอ้ โหลูกนี้ครับ
เปลี่ยนข้างนะครับ
ยกสวยครับตีลงเข้าเน็ตนะครับ6 แต้ม 6 แต้มครับเปลี่ยนฝั่งครับ
ไหนตะกร้อดูดิล่ะ กีฬาพร้อม6-2
6-2ครับ ล้นครับ
ได้แต้ม
เอาครับ
กีฬาพร้อม
กลับมาสู่เกมครับ7-2ครับ
7-2
มาครับเปิดหัวครับดูครับตามยกสวยครับตรงนี้ ติดเกี่ยวครับ เอาครับตามเก็บรองเท้าได้ครับ
เปลี่ยนทรง
เปลี่ยนทรงครับ
2-7
2-7ครับ เปิดหัวครับดูครับแบ็คยกมาครับตียอครับ
เปลี่ยนทรง กีฬาพร้อม7-2
7-2ครับมาครับ ลากขวาตั้มครับดู ดันไปครับโอ๊ต ตีหยอดครับ
เปลี่ยนทรง2-7
2-7ครับ เก่งเปิดครับดูครับแบ็คยกสวยครับ
เปลี่ยนทรง
เปลี่ยนส่งครับ
กีฬาพร้อม7-2
7-2ครับมาครับหน้าซ้ายครับ
เปลี่ยนทรง กีฬาพร้อม
2-7ครับ
2-7
มาครับแบ็คโรยมาสวยครับ เกี่ยวได้ครับ โอ้ที่ไม้หลังยังไม่ตายครับ
พอดีเป็นส่ง
โอ้ เหลี่ยมหยอดครับ เปลี่ยนทรงครับ
7-2
7-2ครับ โอ๊ตเปิดหัวครับดูครับตั้ม หน้าขวา
เป็นส่ง กีฬาพร้อม2-7
2-7ครับโอ๊ต หน้าขวาครับน้องแบ็ค โรยมาครับ ล้นครับ
ได้แต้ม
อ้าวขยับแต้มแล้วครับโอ้ ยังอยู่ตามหลังอยู่4แต้มครับ สกอร์ตอนนี้ครับ3-7ครับ
กีฬาพร้อม3-7
แทงไว้ครับ เปิดไม่ดีครับน้องกิ่ง
แล้วครับได้แต้ม
เป็นแต้มครับโอ้โหเกมเสิร์ฟ
กีฬาพร้อม
4-7ครับ
4-7
ยังไงครับกิ่ง อ๋อตีไม่เต็มหัวครับลูกนี้ได้แต้มไหมโอ๊ต โอ้ยังตามมาได้ครับ หยอดครับลูกนี้ อีกดาบหนึ่งยังห่างอยู่ครับตั้ม ยังอยู่ครับ แปะข้ามมาครับโอ๊ตเปิด ล้นไปเลยครับตั้มครับ เกี่ยวได้ครับ ยังไงครับ กิ่ง หยอดหน้าขวาครับ ยังห่างอยู่ครับตั้มทิ่มไปครับโอ้โห โอ
ได้แต้ม
้ทางนู้นตายเองครับ เอาซะเหนื่อยเลยครับช็อตนี้ครับโอ๊ตไร้ข้อครับ ขยับแต้มมาครับเป็น5-7ครับ
กีฬาพร้อม5-7
5-7ครับ
ได้แต้ม
ว้าวครับลูกมันล้นมาครับแหมตามโหม่งเวอร์มาครับ เอาเป็นอีกหนึ่งแต้มครับของโอ๊ตไร้ข้อครับ6-7ครับ
เป็นส่ง
สกิดโดนครับลูกนี้เปลี่ยนทรงครับ
กีฬาพร้อม7-6
7-6ครับ ตัดหยอดครับโอ๊ตเปิด ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตั้มยังยกได้ครับ หน้าขวาติดเกี่ยวแล้วครับ เปิดครับโอ๊ต เกี่ยวได้ครับกิ่ง โอ้โห
นะครับ เป็นสอง
ไม่เสียแต้มครับลูกนี้ครับ ยกขาดแล้ว เปลี่ยนส่งนะครับ6-7ครับ ไล่ไปที่กิ่งครับ แบ็กยกมาห่างครับ
ได้แต้ม
เอาครับโอ้ตีเสมอครับ
เรียกจักรยานมาเยอะ
เอาครับเราจะจับราคาอีกครับแต้มเท่าครับ
พี่ก็สู้พี่จับผมไม่ถาม
ยังไงโอ้โห3-2เหรอ
ได้แต้ม
เอามาดิ โอ้โห เอาครับขึ้นนำครับโอ๊ตไล่ข้อครับ
ยังไม่พออ่ะ มา กีฬาพร้อม8-7
8-7ครับ กิ่งเปิดหัวครับ แบ็คยกสวยครับตรงนี้ตีเบาไปครับตรงนี้ตั้ม เกี่ยวได้ครับกิ่งครับ โอ้โหตี เอา ตีหน้าขวาครับโอ้เป็นอีกหนึ่งแต้มครับดูครับโอ๊ตออก
ได้แต้ม
action แล้วครับตอนนี้ครับ คุณดำรงคุณชิดบอกสนามไหนครับ
เดี๋ยว ถ้าอย่างนี้ต้องเปลี่ยนมือใหม่นะ
พัฒนาการ 100นะครับ
ถ้ามืองอเมื่อไหร่นี่ผิดปกติเลยนะครับ
มีเสียงขึ้นมาเลยครับเอา
กีฬาพร้อม
ช่องว่างครับ2แต้มครับ9-7ครับ
9-7เป็นส่ง
เอาครับเบรกแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวนะขอโทษที
ทวนก่อนครับ
9เดี๋ยวนับให้สุดก่อนนะครับ ดู ผมดูอยู่แล้วเรื่องเส้นนะ กีฬาพร้อม9-7
9-7ครับ โรยมาสวยครับจริง เกี่ยวได้ครับ
เดี๋ยวครับได้แต้ม
ขึ้นแต้มครับกรรมการบอกว่าเสีย
ก็เสียครับก็เสีย
เอาละครับดราม่าครับนักกีฬาไม่ยอมครับลูกนี้
ก็ตัดสินนะ
โอ๊ตไรข้อนี้
รอสักครู่ครับ
รอเสิร์ฟแล้วนะครับ เอาครับ จับเยอะนะครับฝั่งโน้นนะครับกิ่งก็สู้ราคาก็ไม่หยุดเหมือนกันนะครับ
ตัด
เจรจาหรือเปล่าครับ
ผมไม่เคยเถียงได้แม้แต่ครั้งเดียว ผมฟังกรรมการตลอด ไม่ได้ไม่โยนอะไรอ่ะ
รอผลครับ
นี่ไม่ต้องอะไรพี่ด้วง นี่มันน้ำใจดิเราเสิร์ฟต่อแบบแต้มไปจบ ไปให้จำไม่ใช่ไม่ได้ดิบ้า
โอเคครับลูกนี้ ถือจำนะครับลูกนี้จำนะครับโอเคครับ
ว่าหัวใจผมตัดแล้ว
โอเคอันนี้นักกีฬาผมเรียกนักกีฬาคุยแล้วพอใจทั้งสองฝั่งนะครับโอเคครับ
เอาครับสรุปเป็นจัมป์นะครับ ก็ไม่ได้แต้มนะครับ9-7เหมือนเดิมนะครับ
กีฬาพร้อมเดี๋ยวนับแต้มให้สุดก่อนครับ กีฬาพร้อม9-7
9-7ครับ ครับกิ่งเปิดหัวครับดูครับแบ็คยกสวยครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
เข้าช่องมาลูกนี้เปลี่ยนส่งครับ
7-9
7-9ครับ เปิดครับดูครับตั้ม ห่างนิดนึงครับ
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่งครับ
9-7
9-7ครับ ไปหากิ่งครับ ยกเลข4มาครับห่างครับ ตั้มเก็บได้ครับเอาครับโอ้ห่างเหมือนกันครับ แบ็คยังเก็บมาได้ครับดันมาใหม่ครับกิ่ง กดไม่ลงครับ
ไป
เป็นแต้มครับ10-7ครับ โอ้ดันห่างครับน้องแบล็คครับ
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่งครับ
ไหลไม่ไหลมันน่าจะโดนเสื้อที่หนึ่ง
อ๋อโดนเสื้อเหรอ
ไหลเขาไม่ไหลนะน่าจะมันโดนเสื้อ
กีฬาพร้อม
เสื้อเขาไม่ใส่ข้างใน
7-10
7-10ครับกิ่งครับเสิร์ฟมาที่โอ๊ตครับ ดูครับตั้ม
เปลี่ยนส่ง
แหมมงไซส์ครับ
มันจะมองไปทางไหนวะ
มงหลอก
กีฬาพร้อม 10-7
10-7ครับ
แล้วก็ออกได้แต้ม
แล้วก็ออกนะครับ ชูดขึ้นไปสูงๆครับน้องกิ่งมงออกครับ ขึ้นแท่นแล้วครับโอ๊ตไล่ข้อครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม 11-7
11-7ครับ มาหาแบ็คครับ เก็บได้ครับ เกมไม่เกมครับโอ๊ต ฝังลงหน้าเน็ตครับนี่ครับออก action ครับ
เกม ของนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
โอ๊ต
แก้เลยให้แก้ให้แก้อยากได้เงินเยอะ
เอาครับ
แก้เลยอยากได้เงินเยอะ
ภูเวียงครับขอแก้นะครับ
เดี๋ยวแก้ขานอกอ่ะ
แต่ว่า
พี่เก็บตังค์ก่อนเดี๋ยว ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอไม่รู้จักโอ๊ตไล่ข้อภาคสามซะแล้ว
เอาครับแต่ว่ารอคิวนะครับน้องกิ่งขอแก้แน่นอนนะครับเอาละครับตัดคลิปไปก่อนครับ
ที่ซ้อมได้3 วันเองเนี่ย